ไป โอ้โห ม่วง ขอคุโจซาระเถอะ ขอร้อง เดวิสิตครับ ขัดห้าแล้วครับ <laughs> ขัดห้าไปแล้ว แจ้งผลครับ สองร้อยเจ็ดสิบโลแล้วกับไรเดน ซี หนึ่ง บวกชีชีบวกจีเรียบร้อย โอ้โห เจ็บจัด ผมค่อยเปิดรอบหน้าแล้วกัน ซี สอง เดี๋ยวเปิดเดย่าก่อน โอเคครับผมคุณเหมียวเหมียวส้มหอยโชคดีครับ ซายุ ซี หก ครับ ซี หก ล่าตอนนี้เลย เพิ่งได้เลย ซี หก ซาร่าอย่าใจร้ายนะ ซาร่าอย่าใจร้ายนะ ขอร้อง เดี๋ยวหน้า เฉยเลย <laughs> เฉยเลย สวัสดีคุณสกายไลน์ด้วยครับ อันดับหนึ่งอบิสเบเกอร์ ว่าที่ว่าที่ ยังไม่รู้ผล ยังไม่รู้ผล ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PhD.REYNOLDS ครับ ทุกท่านครับ โอ้โห เดี๋ยวหน้า กดไปสองแล้วนะ ยี่สิบแปดแล้วนะ สามสิบแปดครับ โอ้ ผมเปิดหน้าหน้าปราสาทครับผม ผมเปิดที่ที่ผมเจอกับไรเดนครั้งแรกนะครับ ทั้งใน ไอ ดี แล้วก็ทั้งในเนื้อเรื่องเลยจ้ะแล้วผมก็มาเปิดตรงนี้ก็เลยเปิดตรงนี้ ห้าสิบเก้าครับ เฮ้อ ห้าสิบเก้า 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 เฮ้ย เอ้ย ตื่นเต้น ห้าสิบเก้า เฮ้อ เฮ้อ โหย ห้าสิบเก้า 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 ตื่นเต้น ตื่นเต้นครับทุกคน ตื่นเต้น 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 มาแล้ว โอ้โห ดีใจ ห้าสิบเก้าครับทุกคน ห้าสิบเก้า โอ้ย ดี ดี ดีใจจัง ไม่หลุดเลท ถือว่า โอเค รอดตัวไป ขอบคุณครับผมที่กลับเข้ามาใน ไอ ดี ครับผม <laughs> ขอบคุณครับท่านโชกุน Glory to Almighty Shogun <laughs> ท่านโชกุนจงเจริญครับผม แปลไทย ไปกันต่อ โอ้ย เอ้ยรัช รัส รัสผมยังไม่ยังไม่หัดหัดไอ้นี่เลย เออ โอ้มาแล้ว มาแล้วหนึ่งซี งั้นเรา repeat ที่แปดครับแปด เก้า สิบ เดี๋ยวเราจะไปหยุดที่สี่ครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ครับ ซาร่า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  เออสี่สองแล้ว มาคอปเชนไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> First Gate หกสิบโลซาร่าหนึ่งตัวเนี่ยครับก็นั่นแหละครับถ้าหากว่าคำนวณในทางในทางแบบ business อะครับหกสิบโลนะครับ worst case เนี่ยคือในทางทฤษฎี อืมแต่ถ้าใช้มาคอฟเชนน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สามสิบ อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นตัวสี่ดาวยาก โอเคสิบสี่ฟาร์มเพชรยังไงอยากได้เช่นโคคุณ ซี สองมั่งต้องหักห้ามใจครับผมเราไปกันต่อดีกว่ารักเขาแค่ไหนเราก็หักห้ามใจแค่นั้นนะผม ยี่สิบสี่ครับ เฮ้ยค้างเหรอโหลดอะไรอะ โหลดซาระเหรอ โหลดโทมะโทมะตัวแรกของ ไอ ดี โทมะตัวแรกของ ไอ ดี ไป ผมผม plan ผม plan scenario ไว้แล้วครับเดี๋ยวลองดูว่าจะยังไง ไปครับที่สามสิบสี่ครับ โอ้โห โอเคครับไปกันที่สี่สิบสี่นะครับถ้าไม่มาเราจะเราจะไปที่เลขห้ากัน สี่สิบสี่ยังไม่มานะครับ ไปที่ สี่สิบห้าครับผม เดี๋ยวเราจะไต่ไปที่เลขห้ากัน โอเคครับผมเซตต่อไปห้าสิบห้าครับ โอ้โห กูโจซาระ ในทางทฤษฎีผมต้องมีรอบต่อไปอ่ะสองตัวโอเคสองตัวจริงๆด้วย อันนี้ก็คือในทางทฤษฎีครับ ถ้าเราคำนวณทางทางธุรกิจนะ คำนวณแบบ worst case ตอนนี้ซาระ ซี สาม นะครับ ถ้าดวงแบบ ดวงแบบ worst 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 หน่อยอะครับ ประมาณหกสิบโล อันนี้คือในทางทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติ ไอ้พวกดวงเงี้ยมัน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 ใช้แมท มันใช้คณิตศาสตร์ล้วนไม่ได้ครับ โอเค มาซาระ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันที่ห้าสิบเก้าครับ เนาะ เป็นเลขเก้าแล้วกัน อันนี้เป็นห้าสิบหกครับ ห้าสิบเจ็ดครับ ห้าสิบแปดครับ ห้าสิบเก้าครับ ตอนนี้ยังอยู่ ซี หนึ่ง อยู่นะ โอเคครับ เราไปกันที่ หกสิบเก้าครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะไต่ไปที่แปดสิบนะครับ เก็บมาเฉลี่ยสองร้อยยี่สิบวันครับ โดยประมาณครับ เพราะว่าเป็นสายฟรีแท้นะครับ ก็เลยต้องเก็บนานหน่อย เจ็ดสิบครับผม แล้วเดี๋ยวเราต่อไปเราจะไปที่แปดสิบกันเลย สิบโลได้ ซี หนึ่งเลยเหรอ แต่ประเด็นคือไม่มีงบไปต่อ ไปลงที่ฟารุซัน ซี หก หมด แต่ได้ ซี ห้า เศร้าเหรอ ไปครับผม แปดศูนย์ครับ มาแล้ว เจ็ดสิบเอ็ดครับ เจ็ดสิบสอง อุดากอนเบน เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ โอ้ย ลุ้น เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ใช่ เจ็ดสิบหกครับผม เจ็ดสิบหก หนึ่ง สอง สาม สี่ scenario ที่ผมคำนวณไว้ครับ ถ้าจะไปให้ลึกกว่านี้ ถ้าอยากได้ระดับโลกที่ลึกกว่านี้ ผมต้องมีซาระครับ ไปครับ เรียบร้อย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อาจารย์ทริกอาจารย์ทริกได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ซี หนึ่ง ได้ average damage เพิ่มขึ้นมา ระดับหนึ่ง ซี หนึ่ง ได้ average damage เพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมอยู่ในกลุ่ม Tighnari Mains ด้วย โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ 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 not not bad not bad ชายบอกไว้เฮ้ย โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ย อันดับที่ลึกกว่า ยี่สิบเก้า ของโลกรอผมอยู่ รอผมซาร่าตัวเดียวตอนนี้